เพราะว่าที่แปลกตาก็คือของเดิมมันเป็นสีบานเย็นใช่ไหมออกชมพูชมพูบานเย็นอย่างเงี้ย เออพอมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เราดูไม่ค่อยคุ้นตาส่วนของ บี ยี่สิบ มันดีเซลแปดสิบไบโอยี่สิบใช่ไหมพอมันเป็น บี สิบ ดีเซลเก้าสิบไบโอสิบอัตราเร่งยังไงก็ดีกว่าเพราะส่วนผสมของไบโอมันน้อยกว่าอยู่แล้ว นะครับเย็นๆเนี่ยขอเคี่ยวเป็นไฟก่อน
อื มแมงวันนี่อยากกินของป้าจ๋ามากเลย
หื
แมงวัน
เออมัน
มันชอบปูอัดไง
มันชอบเพราะว่ามันเนื้อปลาไงปูอัดคือปลาเทียม
อ่า
มันชอบปลาเทียม จัดกันเลยกินกันตามความ พอดี ทำสีเสร็จเนี่ยผมขึ้นรถวันแรก <laughs> ก็แปลกๆตาเองนิดนึงเพราะว่าที่แปลกตาก็คือของเดิมมันเป็นสีบานเย็นใช่ไหมออกชมพูชมพูบานเย็นอย่างเงี้ย เออพอมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเราดูไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่ สวยผุดเลย <laughs> นะครับก็เข้ากับตัวเบาะดี นะครับ เข้ากับเบาะคอนโซลดูแปลกตานิดนึง ได้รถใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> ประมาณอย่างนั้น เดี๋ยววันนี้ก็ ผมจะไป แมคโครสักหน่อยนะครับไปแมคโคร ไปซื้ออาหาร เอาไว้กินนิดหน่อยไม่ได้ไปตุนอาหารนะไปซื้ออาหารปกติแหละ ของแห้งนะครับจำพวก ของกิน อของสำเร็จรูปแล้วกันก็จะไปซื้อไก่ป๊อป นะครับไก่ป๊อปไก่กรอบ อืมอาหารประเภทเป็นฟราย นะสำเร็จรูปไว้เก็บตู้เย็น ทอดกินง่ายๆเวลาเป็นอาหารว่างอาหารหลักแล้วนะลูกสาวชอบกิน อ่า แมคโคร ไม่ไกลกันเท่าไหร่ครับบ้านผมกับแมคโครเนี่ย ที่อยู่กันนะบ้านลูกสาวกับแมคโครเนี่ยอยู่ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ ประมาณ สองถึงว่าสามกิโล สามกิโลสี่กิโลเองนะฮะสามกิโลสี่กิโลเอง ตั้งแต่ไปเติม บี ยี่สิบ เอ้ย บี สิบ ดิ <laughs> แล้วปกติผมเติม บี ยี่สิบ นะตั้งแต่ไปเติม บี สิบ มาเนี่ย ก็ยังไม่ได้ออกขับจริงจังไปเติมที่ปั๊มแล้วก็กลับมาที่บ้านรอบที่แล้ว นะครับวันนี้เราออกมา ในช่วงสาม สี่ ห้ากิโลเนี่ยแหละนะประมาณสาม สี่ ห้ากิโล ลองมาอัดอัดดู ก็ ค่อนข้างที่จะ ยังไงอ่ะ ค่อนข้างที่จะใช้ได้ นะครับถ้าถ้าถ้าถามผมนะผมใช้ บี ยี่สิบ มาปีกว่าแล้วความรู้สึกแล้วกันความรู้สึก ผมใช้ บี ยี่สิบ มาประมาณปีกว่าๆใช่ไหมปีกว่าๆถ้าคุยถึงความรู้สึกเนี่ยพอเติม บี สิบ ซึ่ง บี สิบ แพงกว่า บี ยี่สิบ อยู่แค่ ห้าสิบสตางค์เองต่อลิตรนะ ถ้าส่วนจำนวนเยอะก็มันก็มีผลแต่ห้าสิบสตางค์ต่อลิตรเนี่ย เหมือนผมบอกแหละ เติม บี สิบ ดีกว่าอัตราเร่งค่อนข้างจะ วืดดีกว่าดีกว่าดีกว่า บี ยี่สิบ ถ้าเทียบใช่ไหมก็จะดีกว่าแหละ เพราะอัตราส่วนของ บี ยี่สิบ มัน ดีเซลแปดสิบไบโอยี่สิบใช่ไหมพอมันเป็น บี สิบ ดีเซลเก้าสิบไบโอสิบอัตราเร่งยังไงก็ดีกว่าเพราะส่วนผสมของไบโอมันน้อยกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ต่างกันอยู่แค่ ยี่สิบสตังค์เออห้าสิบสตังค์ไม่ใช่ยี่สิบ ต่างอยู่แค่ห้าสิบสตังค์เอง ดังนั้นก็ต้องใช้ บี สิบ ดีกว่าที่ครับท่าน อัตราเร่งมันจะดีกว่านะ อ่าความรู้สึกว่าความรู้สึกว่าจะดีกว่าดีกว่า บี ยี่สิบ อ่ะ นะเล็กน้อยไม่ได้มากแต่ดีกว่าดีกว่า นี่มาถึงแมคโครแล้วนะครับมาถึงแมคโครแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อของด้านในกัน นะโอเคถึงแมคโครแล้วนะแมคโครตอนนี้ก็ยังเปิดหกโมงเช้าถึง ยี่สิบสามนะทุกวันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปซื้อของ ก็คุยของอัตรา อัตราสิ้นเปลืองนี่ผมไม่ได้ขับทางไกลยังไม่รู้ แต่อัตราเร่งต่างๆนะรู้สึกว่าจะ บี สิบ จะดีกว่า บี ยี่สิบ อยู่เล็กน้อยไม่ได้มากเล็กน้อย ถ้าความต่างอยู่ที่ ห้าสิบสตางค์ผมว่าเติม บี สิบ ดีนะ บี สิบ ดีกว่า นะครับความมันเป็นความรู้สึกนะ มันเป็นความรู้สึก ปกติมันใช้ บี ยี่สิบ อายุ ใช่ไหมเป็นปีแล้ว พอเรามาใช้ บี สิบ รู้สึกจะดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับไม่ได้มากนิดหน่อยแต่ว่าอัตราเซฟอาการสิ้นเปลืองผมว่าน่าจะสิ้นเปลือง น้อยกว่า บี ยี่สิบ บี สิบ นะครับเพราะที่ใช้อยู่เป็น บี เจ็ด อยู่แล้วใช่ไหมพอเป็น บี เจ็ด เนี่ย เราประมาณนั้นดีกว่าอยู่แล้ว นะครับผม ก็ผมว่านะครับ ลองดูระยะทางความสิ้นเปลืองถึงจะรู้ว่าจะเป็นไม่เป็นยังไงประมาณยังไงนะครับแต่ตอนนี้ก็โอเคใช้ บี สิบ อืมพอ บี สิบ ถูกกว่า บี เจ็ด อยู่ตั้ง สามบาทต่อลิตรนะเหมือนกับ บี สิบ เอาไงใช้ บี สิบ ก่อนตอนนี้นะครับโอเค เดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์ของใช้ ของกินก่อนนะครับเดี๋ยวดูกัน
รู้ไหมมันลำบากมากเลยนะ
มาทางไหน
ไอ้ทางนั่นไงทางเล็กๆที่เอารถเครื่องออกได้อะ ที่เป็นทางหมู่บ้านเขาอะ
อ่าอ่าอ่าน่ามีทางเล็กๆอยู่
เห็นไหมเวลาจะเลี้ยวก็ต้องเลี้ยวกล้องแบบมั่วๆแล้วดูมือเต้ยเนี่ยเข็ดไปหมดแล้ว
โอ้ ไม่ได้ยากเลยหมา
ไม่อยากก็ว่าจ๋าง่ายๆเตย
เตยแค่ไม่คล่องกับมัน
ก็มันใหม่อ่ะ
การปรับตรงโน้นมันจะเสียอย่างหนึ่งเวลานั้นจริงเพราะจะไปไปดูในจอของเวลาเวลาดูในคอมอะ
เนาะ
จอมันจะใหญ่ยี่สิบสองนิ้วใช่ไหมมันจะรู้เลยว่า
เออ
มันไม่ได้นั่นหรอกแต่การวืดกันไปอะถ้าดูในจอใหญ่มันจะรู้สึกมึนมึน มึนมึน
เราจะต้องดูทางก่อนเราจะได้เลี้ยวกล้องทันเพราะกล้องมัน smooth มากเกินไป
มัน smooth ให้
ช้าไปช้าไป ตามไม่ทัน
เขาไม่ต้องการนะภาพปื๊ดเลยมันค่อยๆเอนไปมันโอเค
ไม่มันว่าจะเลี้ยวอ่ะแล้วมันก็มันพอมันตีโค้งแล้วมันนี่แหกโค้งไปโทรศัพท์แหกโค้งอ่ะแบบพอจะตีโค้งใช่ไหมมันไอ้ก็ยังยังช้าอยู่
เข้าใจให้มัน smooth ให้
มันเกินไป
โดยการแหกโค้ง
อ่ะ
แต่ลูกไม่ชอบแหกโค้ง
ไม่โทรศัพท์แหกโค้งเนี่ยทางนี้ไง
มันเป็นสามเกมแบบนี้มันไม่ได้สามเกมแบบนู้นไง
สามเกณฑ์เธออะไรอ่ะ
เนี่ยไอ้สามเกมตัวนี้มันเป็นสามเกมแบบนี้ไง
เหรอ
คือการลูกอะดูว่ามัน
โล
มันเองแต่มันไม่ได้เอนอย่างนั้น
อืม
ไอ้ตัวนี้มันเฉียงเฉียงอยู่นึกเข้าใจไหม
อ่า อี
เออ
ถ้าเกิดถือกล้องเอียงๆนะ
มันไม่ได้กลองแบบตัวโน้นเลย
ทำไม
อ่าเพราะมันทำแบบพับไงมันจับมัน
โอ้ โอ้โอ้ แล้วแต่ละคันออกมาแปลว่าเข้าไม่ได้แน่เลย
หืม
หรือว่าเป็นบ้านเขาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเลยมันแค่เขาให้เข้าทางเดียวหรือเปล่า
อาจจะแบบให้เข้าให้มันเจอแบบจะได้ตรวจไข้อย่างเงี้ย
ไม่รู้เขากดไข้เปล่าเนี่ยเราไปใต้ต้นไม้นี้ได้แต่พ่อจ๋าไม่รู้ว่าตรงโน้นอ่ะเข้าได้ไหม
แต่ไม่ได้ตรวจไข้ เข้าได้มั้ง
หืมไปดูก่อนเหรอ
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องใช่ไหม เราไปตรงนี้ดีกว่า มันมีร่มไม้เราทำกินได้สบายตรงนี้ นึกออกไหม
อืมมันได้คนมาจอดไม่กี่คน
ใช่ มีอยู่แต่เราไปห่างๆ
อืม
อันนี้ยังรถวิ่งอ่ะรถรถที่วิ่งนี่หว่าวิ่งข้ามหมู่บ้านโน้นหรือเปล่าหมู่บ้านโน้นที่ทางซ้ายมือ
อืมหมู่บ้านข้าราชการนะ
ใช่มันมีหมู่บ้านซ้ายซ้ายมือ
เห็นแล้วเวลาขับเห็นอยู่
ถึงตรง ก็จะไม่รู้ในเขื่อนเขาให้เข้าไหม
น้องว่าน่าให้เข้า
หืม
เพราะว่ามันขับขับออกออกกันเต็มเลย
เออมันขับออกอยู่แต่มันต้องมีต้องมีรั้วอยู่เหมือนกันแล้วก็ให้เข้าหรือเปล่า เนี่ยเราอะตรงนี้ชิวๆเลย แต่ท้ายมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้อมเดี๋ยวร่มไม้มันจะมาแบบมิดชิดเราไม่ต้องการความร้อนเห็นไหม โหฟินเจ็บตาย นี่น้องเปิ้ลว่า
เออ
ตรงนี้ก็นี่ฮะท่าน
พิสุ ใช่ไหม
ก็นี้ทางเข้าในเขื่อนนะรู้สึกว่าเขาจะปิดตรงนี้บริเวณทางเข้าปากทางเขื่อนไม่ต้องปิดประตูหรอก ก็สนามกอล์ฟนะครับ ช่วงหน้าแล้ง นะก็โล่งๆนะไม่อันตรายเราไม่ได้มาแพร่เชื้อกัน แล้วก็ร่มรื่นดี ลมพัดเย็นๆอืม ผมก็ซื้อเสบียงมาแล้ว นะครับวันนี้ก็นี่ครับไปซื้อของที่แมคโครมาเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวจะทำการ ปรุง นะครับทำการปรุง ง่ายๆแต่ไม่ต้องปิดประตูลูก มาถือกล้องหน่อย
ฮะ
ถือกล้องหน่อย
ไม่ได้
ไม่ต้องปิดประตู
ก็ปิดไปนี่ไง ก็ล็อกเฉยๆไม่ได้ปิดตุ่ม
แล้วแต่
เออ ฮะ
ก็
ฮะ
นี่ครับเดี๋ยวก่อนเสบียงตรัง
เออ ถามจริง
น้ำนี่น้ำหมดด้วยเพราะว่าป้าจ๋าไม่มีน้ำดื่มแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวตัวนี้ใส่น้ำแข็งไว้ ละลายหรือเปล่า
จ้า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 ก็ละลายนั่นแหละ
ไม่แน่ใจ โอ้โฟม
อ่าอุ้ย เอ้ยทำไมมีโฟมด้วย
เสียบปลั๊กหน่อย ให้มันทำงานหน่อย
ฮะ
มันจะได้ พยงความเย็นป้าบ มันมีน้ำแข็งอยู่มันอยู่ที่แปดองศาไหม เดี๋ยวเอาโต๊ะออกมาก่อนเราทำกินง่ายๆ สไตล์ของเราใช่ไหม
อือฮึ
ดึงมาไป แต่ว่าดึงมาไม่ออก ปืด
เออ อุ้ย
ปืด
เฮ้ยน้ำโค้กมีชื่อใครเต็มหมดเลย
มีประโยชน์ เห็นไหม
อะไรอ่ะ
โอ้
คนนี้ชื่ออิงคนนี้ชื่อจอนแล้วคนนี้ก็ชื่อ
เออ ก็ปล่อยออกมา กดขา ทืดนี่ โอเคเลย
ชาดา เฮ้ย
เก้าอี้ หาเก้าอี้ก่อน
เฮ้ยเอา ตูดู
หลัง
ตูดู ตูดู
นะครับเอาลงก่อน
ตูดู
แล้วก็ เบียงตรัง ลูกไปเอาไอ้นั่นนะ
ชาดี
อะไร ติดน้ำแข็งอยู่ข้างหน้า
แต่ว่ามันจะหล่นไหม
เออที่ตั้งอยู่ที่เท้า
แต่ว่าจะหล่นไหม
ไม่หล่นค่ะ
ไม่
นี่
เดี๋ยวกลัว
ไม่หล่นเอา นะวันนี้ทำของทอดกิน ง่ายๆ ไม่ได้ไกลบ้านแล้วท่านแล้วก็ไม่ได้เสี่ยงต่อการ เป็นโควิด นี่วาซาบิกินกับโรยรู้ไหม
อะไร
ปูอัด
อ๋อ
นะเอาน้ำแข็งใส่
อ๋อ
ใส่กระติกหนึ่ง
เอ
ตู้เย็นเราอย่างดีเลยสององศา เดี๋ยวก็จับเข้าไปก่อน
ไม่ต้องใส่ในรถพุงเนี่ยจะเป็นช้อนเลย
จับเข้าไปก่อน เคาะเคาะ ปัง ปังปังปัง ปังโอเค
เออ
นี่ ใส่ให้เต็มกระติกเดี๋ยวขยะใส่นี่ มีดิปไวน์มีซอสมี เซฟแพ็กเดี๋ยวเปิดให้ นี่ใส่ในติกเลยเก็บได้เลยจ้าเลิกงานมาประมาณบ่ายสามแล้วก็ไปซื้อ ของที่ไม่ทำกิน สี่โมง ตอนนี้ห้าเกือบสี่โมงกว่าห้าโมงแล้ว
อ๋อลืมบอกไปจ้ะ
วันนี้เรามีอะไรบ้างลูกเฟรนช์ฟราย มีซอสมะเขือเทศมีไก่กรอบมี ปูอัดกินกับวาซาบิตัวนี้
เบา
แล้วก็กินซอสมะเขือเทศกินนี้นักเก็ตนี้เดี๋ยวก็ทำการ
ตุงตุง
ทอดกินกัน ฟินๆเลยล่ะท่านที่ชอบกินปูอัดอะปูอัดปูอัดมันสุกแล้ว นี่ เดี๋ยวแกะกินให้มันละลายออกมา แล้วก็ ของเอโลแพ็กไหมใช่ กินกับซอสวาซาบิ เสียดายไม่พาซอสไม่ได้พาไม่ใช่ไม่ได้พาซอสดิไม่ได้พาอะไรอ่ะ ตัวของ ซอส คิโคเมน อ่าใช่คิโคเมนที่เป็นกินกับวาซาบิมา เสียดายนิดนึงแต่ไม่เป็นไร จัดกันครับจัดการปาดับปาดา ปาดับปาดับความสุขหาได้ใกล้บ้านใกล้ตัวด้วย นะครับเดี๋ยวทอด ทุกอย่าง ทอดทั้งหมด ลมพัดสบายนะอยู่อย่างเงี้ย ข้างหลังลูกนั่งสบายลม
ใช่ เป็นร้านอาหาร
อืมเอาหม้อลูกเล็กลูกเดียวพอครับผม เตยเทซอสลงในนี้เลยมะเขือเทศอย่างเดียวพอไหม
ยาวไปไหน ห้องอะไร
ฮะ
ครับ
ฮะมันห้องห้องเหรอ
มามองหน้าคน
มองหน้า มันมองทุกคนใครมาตรงนี้ก็มองว่าเราทำอะไร เราก็สงสัยว่าเขาทำอะไรไม่ใช่เราทำอะไรท่าน เราอะมีอะไรทำเดี๋ยวเขาจะทำอะไร โหลมพัดสบายฮะใต้ต้นไม้
ว้าว
ลมพัดสบายฮะเตาแก๊สตัวเดิม
ไม่ใส่นะ
เพิ่มเติมไม่มีอะไรฮะ
ว้า
ดีดีดีพ่อจ๋าผายละ
ตุงตุง
เอาที่พอกินเดี๋ยวก็นั่นใหม่จับตั้งให้ดีเดี๋ยวก็มัดปาก
เขาที่เราจะกินกับอะไรเราจะกินไก่ป๊อปกับ
จิ้มดูดิพ่อจ๋าแน่ใจว่าซอสอร่อยของไอ้ลูก
อร่อย
อืมอร่อยหวาน มันหวานน้ำตาลอยู่แล้วนะหลักๆนะ
อ้าว
ซอส
แต่มะเขือเทศนี่เขาใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
ค่ะน้ำตาลเยอะมาก
Oh my gosh
ซอสมะเขือเทศน้ำตาลเยอะมาก
งั้นไม่เอากิน
น้ำมันค่ะลูก
อืมโอเคโอเคไม่เลยไม่เลย
ก็จะจะให้ลูกทำไง อยากเปิดฝาน้ำมันเปิดเป็นไหมหรือว่าไปจับเปิดให้
ฮะ ฮะ อะไรน้ำมันเหรอเปิดเป็น
อ่า
โอ้มาแข็ง
ยังแข็งอยู่
อืม
อ่าเปิด เปิดคิดทอบ
จะ แกะเอาไหม
เปิดคิดทอบ อืมให้ลูกสาวทำ
อืม
ค่อยๆดึง นะค่อยๆลูกจับขวดอ่าพ่อจ๋าช่วย อึ๊บบางทีหูมันจะขาดไงมันจะเหนียวอ่าหลุดละ
มาที่เคยทำหูขาว
เทเลยค่ะ
เทหมดไหมเทหมด
เอาสักปริมาณ
ไม่รู้แต่ภาษาแค่พูด
ใส่ไปอีกใส่ไปอีก เพราะมันจะได้ท่วมถ้าน้ำมันเยอะมันจะทอดได้ดี
ใช่
ใส่ไปอีกครับลูก เราทอดเป็นไฟรายทอดไก่ใช่ไหมไอ้ตัวนี้กินได้เลยพอแล้วค่ะ โอเคปิดจุกตั้งตั้งนี้ ครับ อ่ะเตาแก๊ส
อืม
ลมมันแรงก็ไม่มีปัญหาตั้งป้าบ ตั้งขึ้นอ่า หุ้มให้ตั้งให้เข้ากลาง
เข้ากลางแล้ว
ปุ๊บหุ้มเข้ามาหน่อย มันจะหุ้มได้หรอ จับสองข้างอ่าอ่าก็ใช่นั่นแหละ อ่ะเปิดก็จะเปิดแก๊สให้ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาจืด โอเค ตกใจ
ไม่เหม็นแก๊ส
ก็แพ็คหนึ่งก็เท่าไหร่อะตอนนี้ ร้อยร้อยเจ็ดสิบบาทอยู่นะไม่ถูกนะ
เนาะ
น่าจะมีลดถุงก็ดูสองแพ็ค
แพ็คหนึ่งมีสองอันนะ
อือหือ
ดู
อือหือ
อ
อือหือ
ร่อย
ขึ้นจมูกครับท่าน สุดๆใส่ในตู้เย็นไว้ก่อน ขึ้นจมูกครับขึ้นจมูกอร่อย ใกล้ละ นี่ฮะ ขับรถออกมาไม่ไกลบ้านกิโลได้ลงนะเรามาเรามาจากบ้านนะประมาณกิโลกว่าๆ แล้วก็ มาทำกิน นะทำกินก่อน มีของที่จะทำกินถอดกับน้องก็ลูก แล้วลูกทอด ใกล้ลูก โอ้ใส่ได้แล้วค่ะ เอาเอาที่คีบก็ได้ที่ตักก็ได้ อ่าค่อยๆปล่อยไป อืม กำลังสวยเลยอ่ะ
โอ้
อืมใช่ ใช่ โอเคโห เจ๋มมากเลยอ่ะ
น้อง
อืม
กลิ่นมันหอมมาก
<laughs>
โอ้
วีวีอย่าอย่าโยนสูงค่อยๆปล่อยลงไปอ่า
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้หล่น
ค่อยๆปล่อยลงไป
พอยังอ่ะ
อีกอีกใส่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 ใส่เยอะๆเลยมันน้ำมันเรานั่นเยอะ
เทก็หมดแล้วปะเนี่ย
ค่อยๆเทก็ได้แต่ค่อยๆไง
อ่า
เนี่ยพอลูกทำกิน
ไม่ช่วงนี้เป็นช่วงรายการอันนั้น
ช่วงรายการอะไร
ท่องเที่ยวข้างบ้าน
ต้องเที่ยวข้างบ้านถูกต้อง
เพราะเราไปทั่วโลกไม่ได้ตอนนี้เราไปแบบ
ใช่ เราข้างบ้านก่อน
เราไปท่องเที่ยวตามฝันตอนนี้ก็ได้ฝันแค่นี้ก่อน
คือขวัญข้างบ้าน
ก็ไม่ไม่ช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤต
ใช่ไหมเราก็ต้องอยู่ไม่ไกลบ้านแล้วก็อยู่ที่ไม่มีผู้คนแออัด
ไปไกลก็ไม่ได้ เย่แล้วต้องถ่ายคลิปไปเที่ยวนครไหม
อยู่ในที่โล่งๆก็ก็ไปเราก็ไปหาที่อย่างนี้แหละที่เราไม่แออัดนะลูกเห็นไหมเนี่ยแบบเราอ่ะเราไปถามว่า
แบบชิว
มันน่าเกลียดใช่ไหมเราออกมาอย่างนี้ไม่นะครับผมอยู่ในที่ที่ว่าปลอดโปร่งนะท่าน
เขาก็มาเดินออกกำลังกาย
ไม่ได้แพร่เชื้อไปกับใครอะไรต่างๆไม่ได้เอาเชื้อไปแพร่อะไรต่างๆนะ ไม่ต้องดราม่ากันเยอะเราก็หาที่โล่งๆเห็นไหมท่านที่คนโน้ตเดือดออกกำลังกายเนี่ยข้างหนามกอล์ฟแล้วก็มาทำกินของผมเนี่ย
เอามายั่วเขาเหรอ
อ่า เนี่ยลูกก็เขี่ยเขี่ยเขี่ยให้มันลอยอยู่เรื่อยตัวไหนพอมันลอยหมายความมันสุกต้องหมุนนะ ใจนั่นแหละเขี่ยรอหน่อย กำลังเดือดเลยแล้วก็ไฟเนี่ยหลักๆก็คือ มันต้องเบามันนิดนึง
เดี๋ยวมันไหม้เหมือนตอนเอานักเก็ตลง
ใช่ ถ้ามันมันแรงเกินไปอ่ะ
เออ
เขาเรียกอะไร เอาพ่อจ๋าเปิดพ่อจ๋าปิดเนี่ย
อืม
เบาหน่อยเออแต่อย่าเบาเลย คือไฟไฟเบาอ่ะมันจะควบคุมง่ายกว่า
อ๋อ
เวลาร้อนปุ๊บ มันจะไหม้ อ๋อมันนิ่มหน่อย ใช้ได้ครับ อืม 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 ลองนิ่มอีกนิดเจ๋งเลย บรรยากาศดีนะฮะดีดีมากๆเลย ช่วงห้าโมงสี่โมงห้าโมง อากาศเขาเรียกอะไรอ่ะ กำลังเย็นนะลูกนะ เย็นแบบลมพัดอ่ะมันมีลมพัดเรื่อยๆ สนามกอล์ฟเนี้ยมันเป็นเขตติดสนามกอล์ฟนะเป็นเขตของชลประทานลมจะพัดเรื่อยๆ แล้วก็อากาศ อากาศดีเลยล่ะ ลมมาแบบเอื่อยๆอ่ะลมมาแบบเอื่อยๆ เนี่ยแดดตรงนี้เป็น ตรงนี้มันเป็นซุ้มหน่อยมันเป็นซุ้มไม้มันบังนี่ตอนนี้แดดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็ลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้บรรยากาศในการ อ่า ไม่ร้อนอ่ะ เพราะตรงอื่นก็ มันไม่สามารถ ไปโน้นไปนี้ได้ นี่ไก่แล้วครับนิดนึง
ทำไมเด็กแถวนี้เด็กแว้นมันเยอะจัง
ก็เด็กทั่วไปไม่รู้จะไปขี่อย่างไหนไงก็ขี่แว้นอยู่ในนี้ก็ผมหยิบไม่ทันผมไม่ได้มีตัวตัวตักไงถ้าใช้หม้อเราหยิบแล้วกัน ดังน่ากินมากเลย
เสียงมันดังน่ากินมากอะเสียงน้ำมันนั้นดูเลย
น้ำมันใหม่ด้วย เดี๋ยวให้เกย เดี๋ยวเป็นไฟ นี่ไอ้นี้ไม่ทันพ่อจ๋ากล้าพนันเลยเป็นไฟไม่ทันสุกไก่หมด แล้วก็เราทอดเป็นไฟต่อ
แน่นอน ทอดใหม่กันแหละ
<laughs> ใช่ ก็เราพ่อลูกสายกินน่ะของส่วนมากเราก็จะกินของที่เราชอบกินกันใช่ไหมหมา
เออจะกินของที่ไม่ชอบไหม มันมีใครที่กินของตัวเองที่ไม่ชอบบ้าง
อร่อยอร่อย
อร่อย
เพราะเราเคยซื้อมากินแล้วเราอร่อย
ใช่อร่อย
เราเลยซื้ออีกมันมีชิ้นใหญ่หน่อยนะแต่พ่อจ๋าว่าไก่กรอบตัวนี้จะอร่อยกว่าตัวไก่ป๊อปตัวที่ชิ้นใหญ่
เขามามากลับมากลับพอดีนะ
อืม
คำคำ
กรอบไหม ฮะยังร้อนอยู่ น้ำมันยังร้อนนะก็เริ่มเบาแล้วเพราะผมปิดไฟก่อน ผมกะว่าเดี๋ยวเอาขึ้นให้หมด หยิบง่ายๆนะทำช้าๆกินช้าๆชิวๆกับเพื่อนไฟโอ้โห
อันเอาวางไว้ก่อนก็ได้นะ
อู้หล่น
โอ้
ว้า เส้นเล็กผมรู้ว่าหม้อผมเป็นหม้อเล็กผมเลยลงเป็นไฟเส้นเล็ก
อันไหนไม่อร่อยอันไหนมันจะนิ่ม
เส้นเจ็ดมิล เส้นเจ็ดมิลเพราะว่า
อันไหนมันจะนิ่ม
อ่ามันมีเส้นใหญ่ไงเขาเคยกินแต่เส้นใหญ่
มันไม่กรอบไงไหนมันจะนิ่ม
นี่ท่าน
เพราะมันโบยง
แค่สองอย่างนี่ก็ ฟินเวอร์อิโต้บัมแล้ว เอาจริง
อีกเหรอ
อืม อิโต้บัมเลย
คืออะไรอ่ะ
อืมก็อิโต้บัมไง
คืออะไรอ่ะ คืออะไร
นี่รู้
อ๋อ
อืม
โอ้ย
อร่อย ครับอร่อยเดี๋ยวผมนิ่มดีอ่ะ ก็คือมันต้องนิ่มอ่ะปูอัดลูกนะ
ใช่ไม่นี่แม่
ครับวันนี้ก็หลักๆมีเฟรนช์ฟรายมีปูอัดมีไก่ นักเก็ต กินกันแบบฟินๆฮะ กินกันจนกว่าจะอิ่มนู่นแหละ มิลนะผมว่ากำลังสวย
เจ็ดมิลคืออะไรอะ
อืม ขนาดเจ็ดมิลลิเมตรนี่คือความหนาของเขา นะครับ มีเส้นเจ็ดมิลเส้นสิบสองมิลเส้นสิบมิลเพราะว่าเจ็ดมิลเนี่ยกำลังดีใส่หม้อทอดอย่างเงี้ย
เจ็ดไปได้ประมาณไหน
นะตอนนี้ก็เฟรนช์ฟรายได้นักเก็ตได้ไอ้ไก่กรอบได้เดี๋ยวก็ ลองไก่กรอบอีกสักรอบหนึ่งปูอัดก็กำลังนิ่มแล้ว
ยังไม่อิ่มเนอะ
อืมฟินเลย อากาศก็กำลังดีสี่ห้าโมง นะครับเย็นเย็น เนี่ยขอเคี่ยวเป็นไฟออกก่อน
อื มแมงวันนี่อยากกินของภาษามากเลย
ฮะ
แมงวัน
เออมัน
มันชอบปูอัดแน่
มันชอบเพราะว่ามันเนื้อปลาไงปูอัดคือปลาเทียม
ๆโอ้โห
กระเพาะใหญ่กระเพาะอ้วนต้องจัดไป
เอ้า
เรื่องว่าตั้งกลางดิ รอทอด จัดไปเยอะๆเพราะกระเพาะอ้วน
อู้กรอบมาก กรอบ
ใช่ไหม
มาก
เราจะซื้อมันนี้เราไม่ต้องซื้อไปขวดเดี๋ยวไปใส่ไง ต้องซื้ออย่างนี้นะเอาไปทำสปาเกตตี้ก็ได้ ผัดสปาเกตตี้เลยต้องใช้ในขอโทษเนี้ย หั่น
เคยทำ
ของเราตั้งนานแล้ว อร่อยครับท่านนี่เดี๋ยวผม
อืม
น่าจะพอได้ไหมลูกนะคิดว่านะตัวนี้ น่าจะอิ่ม
ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวพ่อจ๋าพ่อจ๋ารู้แล้วพ่อจ๋าต้องไปเอา ต้องไปซื้อขนมจีนใหม่สักหนึ่งเข่ง เพราะน้ำแกงยังจะไปอุ่นมื้อดึกพ่อจ๋าจะกินขนมจีน
อืม
เพราะว่า
อืม
มื้อนี้ไม่ไม่อิ่มแน่เลย
โอ้
อร่อยครับท่านอร่อยจริง เดินไปไหนมา <laughs> เริ่มไปออกกำลังกาย ดีๆนะระวัง
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ก็เราเปิดเพลงฟังมันก็ได้เลยนะฮะ
ก็ถ้าเปิดแนะนำให้เปิดแบบเพลงแบบสบายๆหูก็จะเขาจะได้แบบ
อืม อืม
แต่บางคนเขาก็
เสียงดังไปไหม
ไม่ได้เร็วก็ก็เขาชอบแบบนั้น
เดี๋ยว พ่อจ๋าปิดคลิปละ
โอ้
นี่ฮะมา วิวอากาศดีนะท่านท่านดู แสงแดด อ่อนๆ จะบอกว่า ธรรมชาติใกล้ตัว หาได้ นะครับ ธรรมชาติใกล้ตัวหาได้ แค่ว่า เราแสวงหาป่ะ ไม่ต้องไปไกลมาก ที่โล่งๆสบายๆ นะครับ ทำกินเสร็จก็กลับบ้านแค่นั้นเองฮะ แต่ว่าดีกว่าอุดอู้อยู่ในบ้านอย่างเดียวหน้าบ้านก็ร้อนก็ออกมานิดหน่อย ไม่ไปแหล่งชุมชน ไปแหล่งที่มันโล่งๆสบายๆยังไงก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับกดกระดิ่งทั้งใน Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ ใน YouTube นะครับ ให้กำลังใจกันแล้วก็ทำกันเรื่อยๆ อย่าให้ลูกสาว
โน
คำหน้าฝาก
อ่ะ
ฝากอีกครั้งหนึ่ง
อย่าลืม
ฝาก
ไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
เอ้ากดแชร์ก่อนแน่
อ่ากดกระดิ่ง
นั่น เออ
ทั้งใน
อ่ะในเพจเฟซบุ๊ก
Facebook แฟนเพจ
<laughs> พูดไปถูก
และก็ใน YouTube
อืม
ได้ไปข้างหน้าอย่างเดียวล่ะลูกสาว
ไม่
นะ
รู้
พ่อขำทุกครั้งที่ลูกพูด เหมือนลูกผม ความจำ
ไม่เกินอาย
ความจำหรือเปล่า
ฮะ
ความจำความจำสั้นไม่นะครับ <laughs> โอเค bye bye กด bye bye ครับ โอเค
กดบ๊ายบาย